สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ หลังจากธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเวลาที่รวดเร็วขึ้น เพื่อการสกัดเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันนักลงทุนยังคงจับตาถึงสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนอย่างใกล้ชิด โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวานนี้ พร้อมระบุว่าเฟดจะยังคงปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี จำนวน สามหมื่น ล้านดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะส่งผลให้การทำ คิว อี ของเฟดสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ พร้อมกับการเริ่มต้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนดังกล่าวเช่นกัน อย่างไรก็ดี เฟดไม่ได้ระบุว่าจะเริ่มปรับลดขนาดงบดุลเมื่อใด จากปัจจุบันที่พุ่งสูงเกือบ เก้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยแถลงการณ์ของเฟดระบุแต่เพียงว่าเฟดคาดว่ากระบวนการปรับลดขนาดงบดุลจะเริ่มขึ้น หลังจากที่มีการเริ่มกระบวนการปรับขึ้นเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น ทางด้านนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดกล่าวภายหลังการประชุมว่า ยังคงมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงาน และเฟดไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อพิจารณาจากการพุ่งขึ้นของตัวเลขเงินเฟ้อในขณะนี้ ทางด้านข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยออกมาอย่างแข็งแกร่งของสหรัฐ โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานว่ายอดขายบ้านใหม่พุ่งขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ เจ็ดแสนหกหมื่น ยูนิต ทางด้านตลาดหุ้นยุโรปก็สามารถปิดบวกได้เมื่อคืนนี้ โดยหุ้นทุกกลุ่มปิดตลาดในแดนบวก ขณะนักลงทุนรอธนาคารกลางสหรัฐประกาศนโยบายทางการเงินหลังจากตลาดปิดทำการซื้อขาย โดยหุ้นกลุ่มน้ำมันและก๊าซพุ่งขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการพุ่งขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม หลังจากได้รับผลกระทบจากความวิตกเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปิดบวก หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวแบบผสมผสาน เนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนรู้ผลการประชุมนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ในทางกลับกันตลาดได้แรงหนุนหลังจากสื่อของรัฐบาลจีน ได้เรียกร้องให้สถาบันการเงินและกองทุนบำนาญร่วมมือกันเพื่อสร้างเสถียรภาพในตลาดต่างๆ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ ศูนย์จุดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ติดลบ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางการซื้อขายที่ซบเซา เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่จะรู้ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ นอกจากนี้ภาวะการซื้อขายในตลาดทองคำยังถูกกดดันจากยอดขายบ้านใหม่พุ่งขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความวิตกกังวลที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนและความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมัน โดยล่าสุดทำเนียบเครมลินออกแถลงการณ์เตือนว่ารัสเซียจะทำการตอบโต้อย่างรวดเร็วหากสหรัฐและพันธมิตรปฏิเสธข้อเรียกร้องของรัสเซีย และยังคงดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง หลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลงมาแล้วกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เริ่มทยอยซื้อสะสมลงทุนในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด เค ที Euro กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และกองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech A และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ